สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะอ่ะวันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่องแหล่งน้ำบนโลกนะคะ ว่าแหล่งน้ำบนโลกมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีน้ำเค็ม น้ำจืดใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าน้ำเค็มหรือน้ำจืดแหล่งน้ำไหนมีมากกว่ากันนะคะ เราจะมารู้กันในบทเรียนนี้นะลูกเรื่องแหล่งน้ำบนโลกกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ น้ำบนโลกอยู่ที่ไหนบ้าง น้ำบนโลกอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ น้ำบนโลกนะคะอยู่ที่ไหนบ้างเราจะมาดูกันเนาะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรม เมื่อเด็กๆเรียนจบ เด็กๆจะต้องสามารถสังเกตนะคะ และบอกพื้นที่ของโลกที่ปกคลุมด้วยน้ำได้นะคะ ว่ามีแหล่งน้ำเค็มร้อยละเท่าไหร่ น้ำจืดร้อยละเท่าไหร่ เด็กๆต้องบอกได้นะคะ ต่อมานะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ คือแผนที่โลกในตารางหน่วยนะคะ ในตารางหน่วยเด็กๆเห็นพื้นที่สีฟ้าไหมนะคะ แทนพื้นน้ำ สีเขียวแทนพื้นดิน เด็กๆเรามาสังเกตรูปโลกก็ได้นะคะ หรือว่ารูปรูปภาพใน Google ก็ได้ เด็กจะเห็นว่าถ้าเป็นพื้นที่สีฟ้านะคะ ก็จะเป็นพื้นน้ำ อาจจะเป็นมหาสมุทรนะคะ เป็นแม่น้ำ เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นพื้นดินจะแทนด้วยสีเขียวนะคะ ต่อมานะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเขาบอกว่าเด็กๆจะต้องร่วมกันนะคะ นับจำนวนพื้นดินและพื้นน้ำในรูปที่หนึ่ง แผนที่โลกเป็นตารางหน่วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ช่อง และหาค่าร้อยละพื้นดินและพื้นน้ำ แล้วเด็กๆก็ต้องบันทึกผลนะคะ สรุปวิธีทำกิจกรรมนะคะบอกว่านับจำนวนพื้นดินและพื้นน้ำจากแผนที่โลกเป็นตารางหน่วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ช่อง <coughs> อ่ะเขาบอกว่าช่องสีฟ้าอันนี้หนึ่งช่องแทนหนึ่งหน่วยนะคะ สองช่องแทนสองหน่วย เด็กๆต้องลองนับดูเนาะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าวิธีนับพื้นดินนะคะ นับพื้นดินเท่ากับหนึ่งช่องนะคะ ดู ถ้าอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งช่อง หนึ่งช่อง หนึ่งช่องนะคะ อ่ะ เป็นพื้นดิน <coughs> ต่อมาถ้าเป็นวิธีนับพื้นน้ำนะคะ นับพื้นน้ำก็คืออันนี้หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง อย่างนี้นะคะ ถ้าตัวนี้มีเป็นพื้นน้ำก็ให้นับเป็นหนึ่งช่องด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมา หาค่าร้อยละของพื้นดินและพื้นน้ำเราจะคุณครูจะมาสอนวิธีการหาค่าร้อยละกันนะคะว่าการหาค่าร้อยละของพื้นดินนะคะและพื้นน้ำหาแบบไหนนะคะเรามาดูกัน อ่ะเรามาดูใบงานกันนะคะอ่ะให้เด็กๆก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบใบงานศูนย์ ใบงานที่หนึ่งนะคะแหล่งน้ำบนโลกนะคะหน้าแรกเลยเด็กๆก็จะเจอหน้านี้มาคุณครูก็จะสอนวิธีการนับหน่วยนะคะนับช่องและก็การคิดร้อยละว่าการคิดร้อยละคิดแบบไหนนะคะอ่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย อ่าหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาพร้อมทำพร้อมกันเลยเนาะ บอกว่าพิจารณานะคะภาพแสดงพื้นที่ของโลกนะคะอ่าเหมือนที่ครูบอกสีเขียวแทนพื้นดินสีฟ้าแทนพื้นน้ำนะคะแผนที่โลกในตารางหน่วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสองช่องนะคะเรามาดูกันวิธีการหาค่าร้อยละเด็กๆจำไว้นะวิธีการหาค่าร้อยละนะคะเขาบอกว่าร้อยละของพื้นดินหรือพื้นน้ำ ร้อยละของพื้นดินหรือพื้นน้ำเข้ากับจำนวนช่องของพื้นดิน นะคะฟังนะ <coughs> ถ้าสมมุติเราจะหาร้อยละของพื้นดินก่อนเด็กๆก็เอาจำนวนช่องของพื้นดินที่เด็กๆนับได้นะคะคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองทำไมต้องหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองเพราะว่าช่องในแผนที่โลกมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองช่อง ฟังนะฟังนะฟังใหม่นะถ้านักเรียนต้องการหาร้อยละของพื้นดิน เด็กๆเอาจำนวนช่องของพื้นดินที่เด็กๆนับได้สมมุติว่าเด็กๆนับพื้นดินได้หนึ่งร้อยช่องเด็กๆก็ต้องเอาหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง แต่ถ้านักเรียนจะหา พื้นน้ำร้อยละของพื้นน้ำเด็กๆต้องเอาจำนวนช่อง ของพื้นน้ำที่นักเรียนนับได้สมมติครูนับได้สามสิบสองเด็กๆก็ต้องเอาสามสิบสองคูณหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง ฟังนะอ่ะเราลองดูตัวอย่างเช่นร้อยละของพื้นดินเท่ากับ ห้าสิบเด็กๆนับพื้นดินได้ห้าสิบช่องก็เอาห้าสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยแทนลงไปในสูตรเลยนะคะหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองพอคูณกันออกมาแล้วก็จะได้ผลลัพธ์คือ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด นักเรียนก็จะได้ร้อยละของพื้นดินเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด หรือประมาณร้อยละสามสิบแปด เด็กๆเรียนค่าประมาณมาแล้วเนาะถ้าตรงนี้นะคะเลขหลังจุดทศนิยมเป็นเลข อะไรคะมากกว่าเท่าไหร่มากกว่าห้าขึ้นไปนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้เด็กๆปัดขึ้นมาหนึ่งเป็นสามสิบแปดแต่ถ้าตรงนี้ อยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เด็กๆปัดลงเท่ากับสามสิบเจ็ดแต่ตรงนี้นะคะหลังจุดทศนิยมคือแปดก็เลยต้องปัดขึ้นหนึ่งใช่ไหมคะก็เลยเป็นสามสิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อมาจากนั้นเด็กๆก็บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ นับจำนวนพื้นดินได้ประมาณเท่าไหร่กี่ช่อง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ พื้นน้ำได้ประมาณกี่ช่อง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เวลาคิดก่อน แล้วค่อยทำตามคุณครู อ่า ลองคิดก่อนนะ อ่า คุณครูได้ สามสิบเก้า ช่อง อ่ะ แล้วคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เด็กๆก็ต้องเอา สามสิบเก้า คูณด้วยเท่าไหร่ลูก คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย ช่องทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เด็กๆก็จะได้ร้อยละเท่ากับ สามสิบ อ่ะ เรามาดูพื้นน้ำ พื้นน้ำนับได้ประมาณ เก้าสิบสาม ช่อง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เด็กๆต้องเอาอะไรลูก เอา เก้าสิบสาม คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสอง เด็กๆก็จะได้คำตอบมาอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะ อ่ะ แล้วครูถามว่าพื้นดินกับพื้นน้ำ ใน ในโลกเนี้ยเรามีพื้นดินหรือพื้นน้ำมากกว่ากัน อ่า เรามีพื้นน้ำมากกว่านะคะ มีพื้นน้ำมากกว่า ดูจากไหนลูก ดูจากร้อยละ เห็นไหมคะ ดูจากร้อยละนะ อ่ะ ต่อมาอภิปรายจากกิจกรรมนะคะ เขาบอกว่า ถ้าพื้นที่ของโลกแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วน จะมีพื้นดินและพื้นน้ำอย่างละกี่ส่วน ฟังนะ ถ้าพื้นที่ของโลกแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วน จะมีพื้นดินและพื้นน้ำอย่างละกี่ส่วน เด็กๆดู พื้นที่โลกเมื่อแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย ส่วนใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราดูร้อยละแล้วเนาะ ร้อยละเทียบจาก หนึ่งร้อย ใช่ไหมลูก จะมีพื้นดินประมาณ สามสิบ ส่วน และพื้นน้ำประมาณ เจ็ดสิบ ส่วนเท่านั้นนะคะ มีประมาณ เจ็ดสิบ ส่วน อ่ะ ก็จบแล้วนะคะ เรื่องแหล่งน้ำบนโลก เด็กๆก็รู้ว่าแหล่งน้ำบนโลกนะคะ อันนี้เรายังไม่แยกเนาะ แหล่งน้ำบนโลกนะคะ ก็เปรียบว่าเรานะคะจะมีพื้นดินกับพื้นน้ำ โลกของเราก็จะมีพื้นน้ำมากกว่าคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พื้นดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กๆก็รู้วิธีการคิดร้อยละแล้วนะคะ อ่ะ ก็จบแล้วนะคะ เรื่องแหล่งน้ำบนโลกเนาะ ใครทำไม่ทันเด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อ่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย